สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เข้าสวนอีกตามเคยจ้ะนะหน้าหนาวแล้วแต่ว่าก็ยังเข้าสวนอยู่จ้ะนะจอยก็ มาเด็ดใบมะเขือ ใบไอ้นี่ด้วย ใบแตง เด็ด ซะแบบไอ้นี่ละจอยเด็ด ใบใบแตงใบแตงกับใบอะไรนะ ใบมะเขือเพื่อนๆจนจนเสร็จแล้วแหละ นะก็เลยมาถ่ายเพื่อนๆดูว่าผักของจอยช่วงนี้นะเป็นยังไง จอยก็ได้ย้ายพวกมะเขือบางส่วนนะบางส่วน เข้ามาในกรีนเฮาส์จ้ะหรือบ้านพักบ้านผักอุโมงค์นะเพื่อนๆนะหรือบ้านผักอุโมงค์จอยก็ลิ้นพันกันอีกอะนะ บ้านผักอุโมงค์เอามาไว้ในนี้แต่ว่ามันจะรอดไม่รอดนี่ยังไม่รู้จ้ะเพราะว่า มะเขือเขาชอบแดดเพื่อนๆเขาชอบแดด นะอยู่ในนี้มันไม่มีแดดส่องไม่รู้เขาจะโตหรือเปล่านะแต่ก็เนาะ ก็ พยายามแบบ ทำให้มันได้อะเพื่อนๆนะ พยายามแบบ ให้มันได้กินอีกสักหน่อยอะจ้ะนะเพราะว่ามันติดลูกเยอะมาก จอยก็ย้ายเข้ามาในนี้จ้ะนะมีอยู่บางส่วนที่ไม่มีไม่มีที่ที่จะย้ายเข้าละ พยายามอัดอัดอัดกันในบ้านผักเนี่ยสามสามหลังนี่คืออัดไว้เลยนะเอาผักนี่อันไหนที่ว่าต้นไหนที่ดกๆหน่อยอะนะจอยก็เอามาวางวางไว้ข้างในจนไม่ไม่มีที่จะเดินละเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวจอยพามาดูมะเขือจ้ะนะว่า สภาพเป็นยังไงเนาะ สภาพก็จะประมาณนี้ ไอ้มะละนี่ก็มันเก็บไปได้แล้วจ้ะเนี่ยมันรู้สึกจะจะไอ้นี่ละจะ เริ่มแก่แล้วแต่ว่าจอย ยังไม่เก็บวันนี้ไง นี่ อุ้ย นี่ จอยเพิ่งย้ายเข้ามา นี่จ้ะ มะเขือ นู่นน่ะเต็มเลยเห็นไหม เนี่ยในเนี้ย จะดกมากนะ นี่ อันนี้มันจะมืดหน่อยแสงมันไม่ค่อยมี จอยก็เลยต้องเปิดแฟลชนะเพื่อนๆนะเปิดไอ้ไฟอ่ะ นี่มะเขือ ถือว่าดกอยู่นะเพื่อนๆ ถือว่าดก จะสิ้นเดือนกันยาละยังดกอยู่เลยจ้ะ มาละ นั่นก็ลูกใหญ่ นี่ก็ลูกใหญ่ แล้วนี่อีก มะละอันนี้มะละขาวจ้ะไม่ใช่มะละ ไอ้นี่หรอกไม่ใช่มะละ จีน มะละไอ้ มะละขาวอะของของจีนนะจ๊ะ ของอันนี้ก็มะละจีน เนี่ยจอยเสียดายแต่แต่ไอ้นี่แหละนี่ มะเขือนี่แหละ ต้นเนี้ย ถ้าว่าแดดดีๆหน่อยนะมันจะโตมันจะได้เก็บแบบ สนุกสนานนะเพื่อนๆต้องเด็ดใบเขาออกให้เยอะที่สุดนะเพื่อนๆนะเพราะว่ามันจะมีเพลี้ย เพลี้ยเขียวอะจ้ะ ช่วงนี้เพลี้ยจะเยอะ จอยไม่เคยใช้ยาฆ่าแมลงนะ ใส่ปุ๋ยอยู่จ้ะแต่ไม่ไม่ ไม่มาฉีดยาฆ่าแมลง นะจ๊ะ ส่วนแตงก็ยังพอมีให้เก็บ ได้เรื่อยๆนะอาจจะไม่เยอะแต่ว่าก็ยังพอให้ได้เก็บอยู่นี่ ลูกสองลูกประมาณนี้เพราะรอบที่แล้วจอยเก็บไปเยอะไงนะ ไปไปดู อีกไอ้บ้านอุโมงค์นึงจ้ะ เพราะช่วงนี้มันอากาศเย็นนะนี่ก็มะเขือ มะเขือยาว จอยมาทิ้งไว้ในนี้ อันนี้ก็ มะเขือบางส่วนที่เอามาไว้จ้ะมะเขือยาว แล้วก็อันนี้มะเขือเปราะ มันแกนแล้วเพื่อนๆมันหยุดการเจริญเติบโตแต่ถามว่าลูกเยอะไหมเยอะนะเพื่อนๆนะเนี่ย เยอะ แต่จอย เดินแบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วไงมัน เห็นไหมทางนี่แคบมากเดินแคบอันนี้ก็พริกจ้ะ นี่ บรรดาพริก แล้วก็ได้เด็ดใบนิดๆหน่อยๆพริกหนุ่ม รอให้เขาโตอีกสักหน่อยจ้ะ ส่วนข้างในก็ พริกขี้หนู เนาะ เนี่ยมะเขือ ถ้ามันยังร้อนอีกสักหน่อยนะเพื่อนๆนะจอยจะบอกไว้เลยว่ามันจะได้กินลูก เยอะเหมือนเหมือนรอบที่แล้วอะ แต่นี่มันแบบ อากาศมันเย็นลงเย็นลงทุกวัน น่ะเห็นไหม น่ะมะเขือเปราะ จอยไม่ได้มารดน้ำเข้าหลายวันเพื่อนๆสามวันตั้งแต่อากาศมันหนาวลงอะ จอยก็ไม่ได้มารดน้ำเนาะ ทีนี้ มันก็เลยเหี่ยวๆหน่อยจ้ะ เนี่ยลูกเขาอะ นี่ ตรงนี้ก็เต็มเลยจ้ะกำลังติดลูกแต่ว่ามัน มันไม่โตแล้วแหละโตช้าช่วงนี้ กลางวันร้อนกลางกลางคืนหนาวนี่เป็นอะไรที่แย่มาก นะ ผักนี่จะไม่เจริญเติบโตอันนี้พริกจ้ะพริกก็โอเคอยู่ เดินมาตรงนี้ก่อนเลย เนี่ยเห็นไหม โอ้มันติดลูกคักได้เลยพี่พี่น้องเอ้ย น้องเอ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ย เรียก ทุกใช้ทุกคำ <laughs> เนี่ย ใช้เกือบหมดทุกคำ นี่ จอยชอบกินผัดมะเขือยาวเมื่อวานก็ผัดไปที่เก็บรอบที่แล้ว นี่ จอยก็เด็ดใบ เห็นไหมพอเด็ดใบพึ่งก็มาผสมเกสรเกสร นี่ก็พริกจ้ะยังไม่เก็บไปรอให้เขาแดงสักหน่อยรอให้มันหนาวจริงๆก็ค่อยเก็บไปจ้ะ พริกพริก อันนี้ก็พริกช่อ อันนี้ออก ไม้ พริกช่อ อันนี้ก็พริกอะไรไม่รู้จ้ะ พี่บีเขาให้มาเนี่ย พริกอะไรไม่รู้ แล้วก็ปลูกมันก็ออกลูกอยู่เนี่ย อันนี้ น้องใหม่ให้มา ออนแต่มะเขือให้เพื่อนๆดูแต่มะเขือดูก่อนเด้อเพื่อนๆเอ้ยถ้าเก็บรอบนี้นะถ้าจอยปล่อยปล่อยรอบนี้ให้โต แล้วเก็บนะ จะไม่มีให้เก็บละคือเดี๋ยวเขาก็ต้นเขาก็เริ่มตายอ่ะเพื่อนๆนะ นี่ อันนี้ก็เริ่มสุกรอให้มันสุกเยอะๆก่อนจ้ะค่อยมาเก็บ อันนี้ก็ พริกเหมือนกันจ้ะ พริก พริกหนุ่ม เยอะเหมือนกันจอยเด็ดบ่อยเด็ดใบบ่อยเพื่อนๆแต่ว่า เนาะ มันไอ้นี่ เด็ดมันก็แตกคือเก่าอ่ะ จอยสะออนแต่มะเขือเสียดายด้วยสะออนทั้งทั้งสะออนทั้งเสียดาย เอามาไว้ในนี้เผื่อมันจะมีความอุ่นสักหน่อย จะรดน้ำอาทิตย์ละครั้งพอ รดน้ำใส่ปุ๋ยอาทิตย์ละครั้ง หลังจากนี้ไป ส่วนมะเขือเทศเดี๋ยวให้ดูมะเขือเทศเพื่อนๆ นี่มะเขือเทศ มะเขือเทศจอยก็เก็บไปอยู่วันนี้เก็บไปแล้ว แล้วก็อันนี้ก็พริก พริกที่ว่าพี่บีให้มานั่นแหละพันธุ์เดียวกันในบ้านผักอุโมงค์อ่ะ เนี่ยมะเขือจอยก็เหลือข้างนอกเนี่ยเนี่ยนะ ที่เหลือข้างนอกอ่ะเพื่อนๆเนี่ย เหลือประมาณ ยี่สิบกว่ากระถางมั้ง นี่ก็ขึ้นช่ายจ้ะ งามใบอวบ ใส่ยำใส่ก๋วยเตี๋ยว นี่ มะเขือมะเขืออันนี้มะเขือจักรพรรดิ มันก็ติดลูกแต่ว่ามันไม่โตแล้วไงเนี่ย คือโตช้ามาก ดูในนี้หน่อยในนี้ก็ ย้ายมะเขือเข้ามามันกำลังติดลูกเหมือนกัน เห็นไหม ติดลูกเยอะ พอสมควร ทั้งมีลูกโตลูกเล็ก เพราะที่นี่หนาวมันไม่มันไม่ได้แบบหนาวธรรมดานะเพื่อนๆนะมันหนาวเป็นน้ำแข็งจ้ะ ถึงจะเอามาไว้ในนี้ถ้าหน้าหนาวจริงๆเขาก็ตายคือเก่าจ้ะนะรากเน่า มันเป็นน้ำแข็งไงรากมันก็จะเน่า คือไม่สามารถเอาขนไปในบ้านได้จ้ะ ไอ้มีแมลงมันเยอะบ้านก็จะเป็นเชื้อรา เนี่ย เยอะเพื่อนๆ แตงก็ ติดลูกเยอะพอสมควรตรงนี้ อยู่ข้างในนั่นน่ะใบบังอยู่น่ะ อันนี้มันก็มีแบบเก็บได้แล้วก็มีนั่นน่ะเห็นไหม หมดอีกลูกนึงนู่น ตรงใบบัวบกอ่ะ สามสี่ลูกต้นนี้จะต้นนี้จะดกอยู่เนี่ยเนี่ย มารดน้ำใส่ปุ๋ยเขาสักหน่อย จอยก็ใส่ปุ๋ยมั่วนะ ไม่มีปุ๋ยแบบตายตัวมีปุ๋ยอะไรก็ใส่ เนี่ยอย่างเงี้ยจ้ะ ปีหน้าจะได้กินแบบนี้ไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าทุกปีจอยปลูกมันก็ไม่ได้จะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะได้กินผลตลอดนะเพื่อนๆนะ บางปีก็ไม่ได้กิน บางปีก็ได้กินเกลือตอแหลนี่เหลือน้อยน้อยมากจ้ะนี่นะเพื่อนๆนะจอยจะบอกว่านี่ ปุ๋ยตัวนี้ ในอังกฤษหาซื้อได้นะนี่ นี่ปุ๋ยตัวนี้ ใส่รถมันจะมีแบบแบบผง กับแบบน้ำใช้ได้ทั้งสองอย่างจ้ะจะใช้แบบผงก็ได้แบบน้ำก็ได้เนี่ยเอาใส่น้ำ รดจ้ะนะเนี่ย จอยก็ซื้อมา ปุ๋ยคอกจอยก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด แล้วก็ปุ๋ยนี่ นี่ก็ปุ๋ย natural นี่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  natural ก็เหมือนกับว่าปุ๋ยขี้ไก่ขี้ วัวขี้ม้าอย่างเงี้ยจ้ะ นะ จอยใช้ปุ๋ยหลายอย่างปุ๋ยยูเรียก็ใช้จ้ะ คือ ไม่ตายตัวจ้ะนะใช้มั่ว ใช้มั่วปีนี้ปุ๋ย เนี่ยสวนจอยก็ประมาณนี้ยังไม่ให้ไปดูแฟงเลยเนาะเดี๋ยวไปดูแฟงกันหน่อย จอยเก็บไปสองลูกละลืมเลยเมื่อกี้ตะเลิดมาเลย ดอกเดซี่ เห็นไหมสวยไหม เดซี่ ไป ไปดูแฟงกัน นี่ผักแพรวจอยนี่ ผักแพรวก็งามงามเพื่อนๆไม่ได้กินหรอกจอยอะ ปลูกก็ไม่ไม่กิน อันนี้ มะเดื่อฝรั่ง ฟิตเขาเรียกลูกฟิต บ้านเราก็มีอยู่เนาะ ไป ดูดิ แฟงอ่ะเห็นไหมลูกนึงห้อยข้างบนเนี่ยแต่ถ้ามันติดลูกนั้นก็จะเอายังไงก็กระชากละกระชาก ไอ้เครือมันลงมาเลยจ้ะนะเพราะหน้าหนาวไงมันก็จะตายอยู่แล้วก็กระชากลงมาเลยถ้าหน้าหนาวแล้วก็จะกินก็กระชากมันลงมา <laughs> กระชาก <laughs> เพื่อนโหน้องจอยเนี่ยอย่างนี้แล้วเพื่อนจะให้พูดยังไงเนาะก็กระชากกระชากลงมาจะไปสอยมันให้มัน ไอ้นี่ทำไมกระชากลงมาเลยนี่มันก็ตายเหี่ยวตายนี่เห็นไหมนี่ เหี่ยวตาย นะมันฝนไม่ตกอ่ะ แห้งแล้ง นี่ หนึ่งลูก สองลูก นี่ ลูกที่สามจะเน่าตายหรือเปล่าเนี่ย ดูทรงก็จะเน่าแล้วนะเพื่อนๆนะเก็บไปดีกว่า เก็บไปกินต้มต้มกินกับน้ำพริก นี่ มันอ่อนๆลูกนี้จะโอเคอยู่ยังยังแข็งอยู่ มีลูกนึงกำลังห้อยอยู่เนี่ยตรงเตงตรงเตงเนี่ย อันนี้จอยอันนี้จอยจะเอาไปกินต้ม มันยังไม่แก่มันอันนี้มันอ่อนอยู่จะเอาไปต้มกินกับน้ำพริกลูกลูกนี้จะเอาไป ต้มกินกับน้ำพริกเพื่อนๆมันเหี่ยวละ นะมันเหี่ยวเลยต้องเอาไปกิน ฝนไม่ตกไง มันเหี่ยว ถึงวาระมันละ รูบาบก็ เริ่มไปเหมือนกัน ก็ประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆนะ สวนผักจอยมีอะไรมากมาย โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย